สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มวาดแล้วโพสต์เถอะ Art and Post ซึ่งจะนำท่านไปชมผลงานวาดบ๊ะจ่างของสมาชิก ขอให้ทุกท่านสนุกสนานเพลิดเพลินกับการรับชมในครั้งนี้ Ladies and gentlemen, welcome to Art and Post Group. In the moment, we'll show you the pieces of our member from Bakjang drawing activities. Admin hopes you will enjoy this video. เก่งมากเลยค่ะทุกคน และอย่าลืมคอยติดตามกิจกรรมวาดแล้วโพสต์เถอะครั้งต่อไปของกลุ่มด้วยนะคะ Well done, everyone, and we are looking forward for you to join our next activities again. สวัสดีค่ะ